ผมอาจจะเปรียบเทียบเลยว่าการดำเนินการตรงนี้
อืม
มันเหมือนองค์กรอาชญากรรม
โอ้
นะครับเหมือนองค์กรอาชญากรรมที่
อืม อืม
รวบรวมเงินทั้งหมดจากทั่วประเทศ
อืม
หรือบางส่วนเข้ามารวมเนี่ย
อืม
รวมเข้ามาพอรวมเข้ามาเสร็จก็
อืม
มีทั้ง คนเก็บคนรับคนทำบัญชีมีทั้งนักข่าวมีทั้ง
อืม
การโปรโมทการสร้างเรื่องสร้างอะไร
อืม
มันทำให้ หัวหน้ากลุ่มนี้ เจริญเติบโต
อืม
ขึ้นไป พอเจริญเติบโตขึ้นไปก็จะไปคุมอำนาจทั้งหมดนะครับ
อืม
แต่คนบางคนเนี่ยแสดงว่าเป็นเทวดาหรือเป็นคนเก่ง
อืม
ก็แค่ไปสวมหัวแล้วแถลงข่าว มีการโปรโมตตัวเองเป็นคนเก่งเป็นเทวดาสามารถทำได้ทุกอย่างเนรมิตอะไรได้ทุกอย่างแล้วก็ ไปเก็บผลประโยชน์มาจาก ทุกที่ของประเทศ
อืม ตามที่เป็นตำรวจเนี่ย8 นายถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากที่จับกุมแล้วเราก็ตรวจค้นขยายผลดูหลักฐานเพิ่มแล้ว ไอ้บัญชีม้ามันไม่ได้มีบัญชีเดียวถูกไหมฮะ
ไม่ใช่มีม้าหลายตัวครับม้าคอกนี้มีหลายตัวครับแล้วยังไม่รู้ว่าหมาป่าหมาเปิดยังจับไม่ได้อีกไม่กี่ตัว
อ่า อ่า แต่เท่าที่รวมได้เนี่ยมีม้ามากกว่า1บัญชีมากกว่า1ตัวแล้วมัน
นะ มีม้าประมาณ 6-7 ตัวครับใน300เนี่ย
อ่า
แล้วหมาป่าที่เรายังอยู่ในป่าเรายังไปจับไม่ได้เนี่ยไม่รู้อีกกี่ตัวนะ
อืมเออเพราะฉะนั้นเฉพาะที่ได้แล้วเนี่ย6-7 ตัวเท่าที่เห็นเส้นเงินแล้วนะแล้วยังมีม้าป่าที่ไล่อยู่อีกก็แปลว่าอาจจะมากกว่า300อีกถูกไหมฮะ
ครับ ก็ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับ
อ่าทีนี้ไอ้ม้า6-7 ตัวที่ว่านี้เนี่ยเงินมันวนอยู่กับใน8 คนแล้วอีก5 คนด้วยเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยมีส่วนร่วมกันทั้งหมด
เออ ก็แปลว่า
ผ
อืม
มอาจจะเปรียบเทียบเลยว่าการดำเนินการตรงนี้
อืม
มันเหมือนองค์กรอาชญากรรม
โอ้
นะครับเหมือนองค์กรอาชญากรรมที่
อืม อืม
รวบรวมเงินทั้งหมดจากทั่วประเทศ
อืม
หรือบางส่วนเข้ามารวมเนี่ย
อืม
รวมเข้ามาพอรวมเข้ามาเสร็จก็
อืม
มีทั้ง คนเก็บคนรับคนทำบัญชีมีทั้งนักข่าวมีทั้ง
อืม
การโปรโมทการสร้างเรื่องสร้างอะไร
อืม
มันทำให้ หัวหน้ากลุ่มนี้ เจริญเติบโต
อืม
ขึ้นไป พอเจริญเติบโตขึ้นไปก็จะไปคุม อำนาจทั้งหมดนะครับ
อืม
ก็เป็นจะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนในอนาคต
อื
ในเมื่อเราพบเห็นตรงนี้
ม
เราปล่อยผ่านให้เจริญเติบโตไปอย่างนั้นไม่ได้
อืม
เราต้องหยุดนะครับ
อืม
เราไม่ต้องการให้คนที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาปกครองบ้านเมือง นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการปัดกวาดบ้านตัวเอง
คือ อืมอืมอืม
ตำรวจทำตรงนี้ทำแบบตรงไปตรงมาไม่
คือท่านกำลังบอกว่ามีอาการเอาเงินผิดกฎหมายถูกไหมฮะ เอาเงินผิดกฎหมายมาสร้างองค์กรเครือข่ายแล้วก็ทำ1
ครับ
2 3 4 5สร้างองค์กรสร้างภาพรณรงค์1
ครับ
2 3รวมถึงเอามาใช้จ่ายส่วนตัวแล้วสร้างเครือข่ายอย่างนี้ประมาณนั้นถูกไหมเพื่อจะเติบใหญ่ขึ้นมา
ครับ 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 ก็ดูมีการโปรโมตตัวเองเป็นคนเก่งเป็นเทวดาสามารถทำได้ทุกอย่างเนรมิตอะไรได้ทุกอย่างแล้วก็ ไปเก็บผลประโยชน์มาจาก ทุกที่ของประเทศนะครับเพื่อมารวม
อืม อืม
นะครับ
อืม อืมอืม ถ้าเกิดเขาจะอ้างว่า เขาไม่ได้กำกับดูแลเกี่ยวกับการจับกลุ่มเว็บพนันแล้วเว็บพนันจะมาจ่ายเขาทำไม เขาอ้างว่าอย่างนั้นเนี่ยสมมตินะ
คือต้องนำเรียนนะครับ ตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยแล้วคุมหน้าที่งานเนี่ย
อืม
แล้ว ช่วงที่ดำเนินคดีกันเนี่ย
อืม
จับกุมกันเนี่ย
อืม
ก็เป็นหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำเรื่อง ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเรื่องกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องในราชอาณาจักรเนี่ยทำทุกเรื่อง
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก่อนหน้านี้
อืม
ก็คุมศูนย์ PCT ด้วย
อืม
นะครับ
อืม
ทำต่อเนื่องมายาวนานจนเป็นวงจรที่เก็บผลประโยชน์มายาวนาน
อืม อืม
นะครับ
อืม
ไม่ใช่มาเลือกว่าตอนนี้เราไม่ได้คุมไม่ใช่อย่าไปตัดบทอย่าไปฟังตรงนั้น
อืม
มันมีเรื่องเริ่มต้นเรื่องมันต่อเนื่องมันเป็นเรื่องยาวนานต่อเนื่องกันมา
อืม
เก็บยาวนานต่อเนื่องกันมานะครับ
อืม หมายถึงในระหว่างที่เติบโตขึ้นมาได้ทำมานานจนกระทั่งเติบใหญ่แล้วมีเครือข่ายที่สามารถให้คุณให้โทษประมาณดูได้คดีทุกอย่างถูกไหมอย่างนั้นเหรอ
ครับก็ ทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในสายตานะครับแล้วก็ เราต้องบอกว่าทุกคน ที่ทำงานเรื่องนี้ นะครับเรื่องเว็บไซต์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มีความรู้มีความสามารถเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับใช้กฎหมาย
อืม
คุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้ ว่าเงินตัวนี้มันได้มาจากอะไรหมาตัวนี้ได้จากอะไรทำไมบัญชีคนอื่นโอนเข้ามา
อืม อืม อืม
คุณไม่รู้ไม่ได้คุณอ้างไม่ได้คุณไม่ใช่ประชาชนที่บางทีไม่รู้ข้อกฎหมาย คุณต้องรู้เพราะคุณทำมาก่อนคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นคุณจะมาปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณไม่รู้
อืม
นะครับ
อืมอืม เพราะฉะนั้นท่านเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่ตัดสินใจแจ้งความถูกไหม ร้องทุกข์อ่ะ
คือวันนี้ เราทำกันเนี่ยเราทำแบบตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรม
อืม
พยานหลักฐานที่เราได้มาเนี่ย มากมายนะครับมีน้ำหนัก
อืม
เชื่อมโยง
อืม
นะครับเราไม่หนักใจเรื่องพยานหลักฐานนะครับ
อืม อืมอืม
เราไม่หนักใจเรื่องพยานหลักฐานเรายืนยันว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วก็เราทำทุกอย่างไปบนพื้นฐานของพยานหลักฐานที่เราได้มา
อืม
เราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งไม่ได้ไปปรุงแต่ง นะครับไม่ได้ไปเอาหลักฐานที่ไม่ใช่แล้วมาเสียบเพื่อให้มันเกิดเป็นพยานหลักฐานไม่ใช่เราทำไปตามเนื้อหา ของพยานหลักฐานจริงๆนะครับไม่กลั่นแกล้งใคร
อืม
เราต้องการ ทำความสะอาดบ้านตัวเอง
อืม
นะครับถ้าเราไม่ทำความสะอาดแล้วใครจะมาทำ นะครับ
อืม
เราไม่ต้องการที่จะไปต่อสู้กับผู้บัญชาหรือคนที่จะมีอำนาจ
อืม
เพราะมันอันตรายต่อตัวเอง แต่ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้นะครับพวกเราชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยถ้าเราไม่สู้เราไม่อยากทำให้องค์กรเราขาวสะอาดเนี่ยเพื่อเอาตำรวจน้ำดีเนี่ยไปดูแลพี่น้องประชาชนแล้วใครจะสู้
อืม อืม
ผมถามกลับเท่านั้นเอง
อืม
แล้วใครจะมาลื้อมาค้น นะกลุ่มคนพวกนี้ว่า
อืม
มีความชั่วร้ายยังไงอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้แต่มันเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากเลยนะ
ผมพูดได้เพราะว่ามันคล้ายๆกับเป็นองค์กรอาชญากรรม
อืม
เพราะทำงาน มีผลประโยชน์ทั่วประเทศ
อืม
เข้าใจไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ก่อนคือ พยานหลักฐานเนี่ยท่านมั่นใจเลยเท่าที่มีอยู่ณขณะนี้แล้วที่จะทำต่อไปเนี่ยมั่นใจ
ชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยขวัญและกำลังใจดีมั่นใจ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินคดีผู้ต้องหาได้นะครับ
อืมอืม
การที่เราออกมาพูดวันนี้นะครับผมต้องบอกคุณสรยุทธ์คุณไบร์ทนะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆจริงๆพันตำรวจเอกธนาชูวงศ์เนี่ยพร้อมกับคณะเนี่ย
อืม
มีนโยบายในการ ทำงานไปโดยที่ไม่ต่อล้อมต่อเถียงใครไม่ชี้แจงใคร
อืม อืม
แต่ในเมื่อวันหนึ่งเนี่ย กลุ่มคนพวกนี้ ขึ้นมาให้ข่าวโจมตี ข่มขู่ สร้างความเสียหายให้กับองค์กรตำรวจ
อืม
ซึ่งทุกตำรวจทุกคนยังมีตำรวจที่เป็นดีๆอยู่เยอะนะครับไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่รัฐล้มเหลวตำรวจล้มเหลว
ครับ อืม อืม
องค์กรพังไม่ใช่นะครับ อย่าไปพูดอย่างนั้น
อืม
ถ้าคุณจะพังคุณก็พังไป
อืม
พวกเรายังรักในอาชีพตำรวจเราโตมาจากอาชีพตำรวจเราไม่เนรคุณ เครื่องแบบสีกากีที่เรา
อืม
สวมใส่อยู่
ครับ
เรามีอยู่มีกินเรามีเงินเดือนทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพตำรวจถ้าคุณจะเนรคุณคุณก็เนรคุณไป
อืม อืม
คุณไม่ต้องมาทำลายองค์กรแต่ถ้าคุณทำลายองค์กรคุณก็ต้องเจอกับตำรวจด้วยกันนี่แหละที่จะมาต่อต้านคุณ
ครับ อืม
ต้องการที่เราตำรวจสีดำพวกนี้ออกจากวงจรไป
อืม
หาอาชีพอื่น นะครับ
อืมอืม คือ เชิญนะเชิญท่านฮะ
ครับ
อืมดูอัดอั้นดูอัดอั้นตันใจนะเนี่ยฮะ
เรา ผมว่า ผมต้องนำเรียนนะว่าองค์กรตำรวจเนี่ย มันก็มี เมฆดำๆปกคลุมอยู่เทาๆปกคลุมอยู่นานนะ
อืม ครับ
แต่ตำรวจเนี่ยไม่กล้าลุกมาพูดไม่กล้าที่จะออกมาทำอะไร
อืม
เพราะว่าบางคนจะมองตัวเองว่าเป็นเทวดา สามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างไม่มีใครทำกูได้
อืม อืม อืม
กูทำได้ทุกอย่างกูสั่งตรงนู้นได้ตรงนี้ได้จงหน่วยงานอื่นไม่ต้องยอมหมด
อืม อืม
มันไม่ใช่นะ
อืม
มันไม่ใช่คุณไม่ใช่เทวดาคุณคือประชาชนคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีฤทธิ์เดชอะไร
อืม
อยู่ในพื้นฐาน รัฐธรรมนูญเดียวกัน
อืม
ผมไม่ได้มองว่าใครเป็นใหญ่หรือไม่ใหญ่นะแต่ผมมองว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่ากัน
ครับ
เมื่อถูกดำเนินคดีก็ต้องโดนคดีเหมือนกัน
อืม
เป็นตำรวจเป็นเจ้าที่ต้องโดนหนักกว่า
ใช่ครับโดยหลักกฎหมาย
โดนหนักกว่า
อืม
นะครับต้องโดนหนักกว่าคุณไม่ใช่เทวดาแล้วผมไม่ได้มองเทวดาคุณคือผู้ต้องหา
ครับ อืม อืมอืม
ครับ
เอ๊ะผมถามเป็นความรู้ไอ้ถ้าเกิด ทุนทรัพย์ฟอกเงินถึง300นี่มันต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของ DSI จริงหรือเปล่า
คือบางส่วนเนี่ย คนเนี่ยกำลังพยายามที่จะดันคดีไปที่อื่นเพื่อไม่ให้อยู่กับชุดนี้
อืม ครับ
ชุดอื่น ผมจะเชื่อนะชุดอื่นอาจจะไปเคลียร์ได้เคลียร์ได้ แต่ชุดนี้
อืม
เล่นจริงทำจริงนะครับเล่นจริงทำจริงนะครับก็ต้องบอกก่อนเล่นจริงทำจริงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
นะครับ
อืม
จะพยายามบิดหลายๆอย่าง ผมต้องบอกว่า มีการติดต่อเจรจาที่อยากจะให้จบเรื่องนี้แต่พวกเราไม่ยอม
อืม ฮะ
นะครับพวกเราไม่ยอมชุดการสอบสวนไม่ยอม เราต้องการปัดกวาดบ้านตัวเองนะครับ
อ๋อมี หมายถึงอีกฝากหนึ่งมีความพยายามมาเคลียร์ให้จบเรื่องนี้เหรอฮะ
ครับมีการติดต่อพยายามนัดกินข้าวนะครับนัดพูดคุยไม่คุยนะครับไม่คุยเราบอกว่าเราไม่คุยครับ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ากำลังบอกว่าพยายามจะหาทางให้พ้นจากคณะพนักงานสอบสวนชุดนี้ถูกไหมฮะ
ครับก็อ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมทางพนักงานสอบสวน อะไรเป็นการทะเลาะกันไม่ใช่ครับไม่ใช่มันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานที่เราได้มาแล้วเราขอเดินตามพยานหลักฐานทุกขั้นทุกตอนมีอัยการเข้ามาเป็นที่ปรึกษา
อืม อืม อืม
แล้วใครจะไปเดินออกนอกเกณฑ์ครับคุณสรยุทธ์คุณไบ
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีใครจะกล้า
อืม
ท่านอัยการก็ยังดูข่มขู่เลยเห็นไหมใช่มันจะใช่เป็นองค์กรอาชญากรรมไหมครับ
อืม อืม ที่มีการถ่ายภาพอะไรนั้นใช่ไหม
ใช่ครับคุกคามเขาครับ
อืม
เขามาทำหน้าที่มาช่วยตำรวจในการดำเนินคดีผู้ต้องหาตามกฎหมาย
อืม
แต่ก็ไปลักถ่ายภาพไปนู่นไปนี่นะครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าผมต้องบอกเลยว่า คุณทำลายขวัญและกำลังใจของที่ทำงานไม่ได้หรอก
อืม
ทุกคนยังยิ้มแย้มหัวเราะเพราะเราเชื่อว่าเราอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย
อืม
แล้วเราเชื่อมั่นในศาลสถิตยุติธรรมที่จะเอากลุ่มพวกนี้มาลงโทษนะครับ
อืม ครับ ไม่มีหวั่นไหวใช่ไหมเพราะอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะติดคุกแล้วมาทำแบบเนี้ยเขาพูดนะ
นี่ที่มาข่มขู่เจ้าหน้าที่นะผมต้องลุกขึ้นมาครับเนี่ย มันจะไม่หวั่นไหวอะไรในเมื่อพยานหลักฐานมันเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริง
อืม อืม
ผมว่าคนหวั่นไหวไปดูหน้าดูตาดูดีๆนะดูแววตาดูการพูด
อืม
นะผมอยากให้พี่น้องประชาชนรับฟัง
อืม
นะครับ
อืม
บางทีเรื่องบางเรื่องประชาชนยังไม่รู้กฎหมายวิธีการพูดของคนบางคนที่จะพยายามบิดเบือนประเด็น
อืม
นะครับ
อืม
ทุกเรื่องเนี่ยคุณอาจจะจบได้แต่เรื่องนี้ คุณจบยากนะครับเพราะว่า มีเจ้าที่หลายส่วนเข้ามาช่วยดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
อืมอืม อ่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหนี่กลายเป็นที่ท่านเชื่อว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมด้วยซ้ำไปเนี่ยที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้เนี่ยที่กำลังทำคดีอยู่นะ
ครับ
อืมอืมอ่ะ ขอบคุณมากครับ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบเพราะฉะนั้น
คือคุณสรยุทธ์ถ้าคนประเภทนี้
ครับ
โตไป บริหารบ้านเมือง
อืม
คนที่ขาดคุณธรรม
อืม
ขาดเมตตาธรรม
ครับ
มีจิตใจในการที่ ไม่สุจริตคดโกง
อืม ครับ
คุณสรยุทธ์ลองคิดดูว่าถ้าโตไปมันจะเป็นภัยร้ายต่อประเทศไหม
อืมอืมอืม เรายืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องอิจฉาริษยาตำรวจทะเลาะกันเองเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับ ไม่มีตำรวจก็ต้องฝาดบ้านตัวเองเพื่อให้บ้านตัวเองสะอาดแล้วถึงจะไปดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้ตำรวจ
อืม
เลี้ยงตำรวจสีดำไว้
อืม
แล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วคิดเลยเขาจะไปดูเขาก็ไปทำประโยชน์เพื่อตัวเองนั่นแหละครับเขาไม่ได้ไปทำเพื่อส่วนรวม
โอ้อ่ะ เดี๋ยวได้ติด
ไม่ทะเลาะกันนะคุณนรุคุณสรยุทธ์เห็นไหมพวกผมไม่ได้ทะเลาะกันนะผมเคยทำงานร่วมกันไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองนะแต่ตำรวจต้องมีอุดมการณ์ในการทำงาน
ครับ เข้าใจครับ อืมอืม ครับ
ถ้าเราไม่มีอุดมการณ์เราก็คือโจรดีๆในเครื่องแบบนั่นแหละนะครับ
อืมอืม
เข้าใจไหม
เข้าใจฮะที่สุดเนี่ยกระบวนการพิสูจน์ก็จะปรากฏในที่สุดแหละทางศาลถูกไหมครับท่านฮะ
เราเชื่อศาลสถิตยุติธรรม
อืม อืม
นะครับเราเชื่อ
แต่
แล้วเราก็ต้องนำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไปชี้แจงให้ศาล เข้าใจ ทุกเรื่อง ที่มันเป็น ประเด็นเนี่ย เราพยายามทำทุกเรื่องทุกขั้นตอนทุกวิธีการ
อืม
เชื่อมโยงพยานหลักฐานต่างๆ เชื่อมโยงเครือข่ายเนี่ยให้เห็น
ครับ
เป็นรูปธรรม
อืม
ว่ามันก่อร่างสร้างตัว ทำกันยังไงนะครับ
อืม เพราะฉะนั้น
ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่คดียุ่งยาก
อืม
นะครับไม่ใช่คดียุ่งยากแต่เพียงแต่ว่ามันยุ่งยากเพราะมันไปเจอกับคนใหญ่
ฮะ อื เส้นเงินต่างๆมันจะเป็นตัวตอบซึ่งท่านเชื่อว่าคนที่รับเงินไป อันในขบวนการนี้เนี่ยรู้จะบอกไม่รู้ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ชัดเจน ก็มันมีพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนอกจาก ตรงนี้อีกไม่ใช่ว่ามี statement อย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นอีกที่ยังยืนยันไปนะครับเพราะเงินน่ะมันไม่ตกอยู่กับทุกคน
อืม อืม
ญาติพี่น้องตัวเอง ของส่วนตัวลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม นักข่าวที่โดนด้วยไหมเนี่ย
ไม่เหลือ นักข่าวก็เป็นคนคนหนึ่ง
ฮะ อืม
ซึ่งเข้าไปร่วมวงอยู่
อืม
ในการ สร้าง โปรโมทคนนี้ว่าเป็นเทวดาเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่โน่นแต่เชื่อไหมคุณสรยุทธ
ครับ
งานเนี่ย ทุกหน่วยของตำรวจเนี่ย มันเดินไปได้และมันก็จบได้
อืม
แล้วมันก็เป็นผลสำเร็จ แต่คนบางคนเนี่ยแสดงว่าเป็นเทวดาหรือเป็นคนเก่ง
อืม
ก็แค่ไปสวมหัวแล้วแถลงข่าว
อืม
เขาทำก็จบหมดแหละไม่มีใครเก่งนะครับ
อืม
ตำรวจทำงานได้ทุกคนคดีได้ทุกคน
อืม อืม
แต่ไปสวมหัวแล้วก็แถลงข่าวก็คิดว่าเป็นผลงานตัวเอง
อืม อืม
จริงๆเขาเดินงานกันได้นะชุดที่ไปสวมเนี่ย ไม่ได้เก่งกว่าพวกผมไปหรอก
อืม
บางคนเคยทำงานมาขนาดไหนไม่เคย
อืม อืม
อยู่กับ นายไม่เคยลงภาคสนามไม่เคยเดินดินนะครับ
อืมอืม
ผม
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้มันไม่ใช่คนเก่งแต่ไปโปรโมทว่าคนเก่ง
อืม
นะครับแล้วก็ไปไล่บี้ ทำให้ตำรวจเสียขวัญและกำลังใจ ทำไมตำรวจ
อืม
ถึงปัจจุบันนี้ทำไมถึงไม่ค่อยอยากทำงานไม่อยากจะทำนู่นทำนี่
ครับ
เพราะมันมีคนที่ไม่มีคุณธรรม
อืม
นะครับไม่มีคุณธรรม
อืม อืม
ไปคอยไล่จับไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ ตำรวจ
อืม
ดำเนินคดี แล้วผมถามว่าตำรวจ กูก็มีเงินเดือนกูก็ไม่เดือดร้อนกูก็ทำเท่าที่กูทำ
อืม อืม
การที่จะไปช่วยคนให้ได้รับความยุติธรรม
อืม อืม
กูเดี๋ยวกูผิดมากูก็ไม่ทำดีกว่า
อืมอืม
ก็ทำได้เท่าทำ
ครับ
อย่างเงี้ยมันเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพราะเขาไม่กล้าออกมาทำงานกัน
อืม
เพราะมีตำรวจเนี่ยที่คอยไปควบคุม
อ๋อ
บางคน เอาอย่างเงี้ยอย่างเคสของ อรัญญประเทศน่ะไอ้กลุ่มลูกตำรวจน่ะ
อืม ครับ
ผมต้องตอบว่าเขาไม่มีเจตนาในการช่วยเหลือนะแต่เขาเร่งทำไปเพราะต้องการให้คดีจบ
อืม อืม
ในคลิปก็ยังมีบอกว่า ในคลิปก็ยังมีบอกว่าเฮ้ยเราเฮ้ยหยุดก่อนมันไม่ใช่แล้ว
อืม
ผิดตัว
อืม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 
อะไรพวกนี้ คือเราต้องดูว่าตำรวจมีความจริงใจในการทำงานหรือเปล่า
อืมอืมอืม
มีเจตนาหรือเปล่าถ้าเขามีเจตนาในการช่วยเหลือก็ดำเนินคดีไป
ครับ
ถ้าไม่มีเจตนาก็ว่าไปส
อื่ม
วนตำรวจจะไปเอาถุงครอบหัวไว้แต่เขาก็ไม่ได้รัดคอรัดเธอไม่ได้หายใจนี่
อืม
เขาก็แค่คลุมหัวก็ผิดอะไรก็ว่าไปก็คลุมหัวจะไปทำร้ายร่างกายแล้วไปข่มขู่แล้วก็ว่าไปแต่ต้องบอกว่าเขาไม่มีเจตนา
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ย อีกหน่อยทำคดีอะไรเขาก็ไม่เดินเพราะตำรวจมันอยู่บนความเสี่ยงคุกกับตารางอยู่แล้วคุณสรยุทธ์
ก็เหมือนว่าท่านกำลังบอกว่าเหมือนมีคนหนึ่งทำตัวเป็นเทวดาเข้าไปโน่นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตำรวจเสียขวัญกำลังใจอีก
ใช่ไปไล่จับด้วยแล้วตำรวจจะเอาความเสี่ยงไปทำไมล่ะ
อืม
อ้าวต้องเข้าใจนะ
ครับ
ตำรวจมันอยู่บน เท้าหนึ่งมันอยู่บนตารางอยู่แล้วอีกเท้าอยู่ข้างนอก
อืม
ถ้ากูเสี่ยงกูก็ถอยออกมากูก็ เอาก็ประชาชนจะเดือดร้อนไงก็เดือดร้อนไป
อืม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 
ใช่ไหม
ครับครับ
แล้วผมเดือดร้อนแล้วผมก็ได้เงินเดือน
ครับ ครับ
ไม่เอานะตำรวจต้อง นายเป็นนายต้องคอยดูแลคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน
อืม อืมอืม
คอยให้กำลังใจ
ครับ
ถ้าผิดก็ตบเข้ามาเฮ้ยต้องทำอย่างนี้เท่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ตำรวจพึงพอใจแล้ว
อืมอืม
ถ้ามันพลาดไปโดยที่ไม่ตั้งใจ ก็ต้องช่วยเหลือเขา
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปจ้องจับผิดต้องขยายไปวงถึง ชั้นประทวนเสร็จไปรองไปสารวัตรไปรองผู้กับเอ้าเขาไม่ได้ไปช่วย เอ้าดูผมเปรียบเทียบนะ
อืมอืมอืมคือตำรวจในพื้นที่ก็ไม่ได้ไปช่วยไอ้ตำรวจที่เป็นพ่อหรอก แต่มันไปลุก
ไม่ได้ช่วย
ใช่ไหมฮะประมาณนั้นน่ะ
ใช่ไม่ช่วยมันไม่ได้ช่วยมันเป็นเรื่องของเขาทำงานคดีตามปกติไม่เกี่ยวกันเลย
อืมอืม อืมอืม